พาทุกท่านนะครับมาชมวิธีการกำจัดมดคันไฟนะครับ แถวบ้านผมเรียกมดแดงนะครับ ท่านผู้ชม ตัวนี้กัดเจ็บนะครับ ต่อยเจ็บมากเลยนะครับ แต่ก่อนผมก็ไม่เคยรู้ว่าเราจะจัดการมันยังไงนะครับ ทีนี้ก็ไปศึกษาวิธีการนะครับ ต่างๆนานานะครับ มดคันไฟหรือมดแดงนะครับ เป็นตัวสำคัญในการนำเพลี้ยนะครับ เพลี้ยแป้งนะครับ เพลี้ยแป้ง เพลี้ยต่างๆนานานะครับ ที่มาเกาะกินพืชผักของเรานะครับ มาทำลายพืชผักของเรา ดังนั้นการกำจัดเพลี้ยนะครับ เราจะกำจัดไม่ได้ถ้าพื้นที่บ้านของเรานะครับ มีมดแดงพวกนี้อยู่นะครับ มดคันไฟพวกนี้อยู่นะครับ ดังนั้นวิธีการจะจัดการนะครับ อีกตัวสำคัญนี้นะครับ ที่จะนำเพลี้ยมาทำลายพืชผักเรา เราต้องจัดการมดแดงก่อนนะครับ ในพื้นที่แปลงผักนะครับ นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ทำการโรยนะครับ โรยไปตามรังของเขานะครับ จัดการเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวก็มากินเองนะครับ ถ้าบ้านไหนมีเศษอาหารนะครับ เศษปลา เศษกุ้ง เปลือกกุ้งอะไรพวกนี้นะครับ ลองไปคลุกๆกับตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปโรยตามจุดที่มีรังมดแดงตัวนี้นะครับ มดคันไฟตัวนี้นะครับ มันจะช่วยให้มันมากินง่ายกว่านะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
เห็นไหมครับท่านผู้ชม มันก็เข้ามากินนะครับ มาคาบไปกินที่รังมันนะครับ นะครับ ทยอยทยอยมาทีละตัวทีละตัวนะครับ ผลลัพธ์นะครับ ผมโรยไว้ตอนเช้านะครับ ตอนเย็นไม่เหลืออะไรเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เห็นผล 95% นะครับ เพราะเห็นมีเหลืออยู่ตัวหนึ่ง เดินเดินอยู่นะครับ นะครับ เอาไปใช้ดูนะครับ ได้ผลแน่นอนครับ